กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมวันนี้กัน สรุปกันก่อนนะคะ พี่น้องแอดมินก็ พูดผิดพูดถูกนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเรามาสรุปแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ เข้ามาแล้ว7งวดซ้อนนะคะ นอยพิเศษนะคะ33นะคะ หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า29ก็หลุดไปนะคะ85ก็หลุดไปนะคะ88ก็หลุดไปนะคะ01ก็หลุดไป75ก็หลุดไปนะคะ ที่จริงมาแต่ตัววิ่ง5นะคะ พี่น้อง5อยากเข้าเหลือเกินแต่แอดมินอะ เจาะไม่เข้านะคะแอดมินก็เจาะไปที่55แล้วก็59ถ้าเอา58 57เขาก็จะมานะคะพี่น้องแต่แอดมินก็มี ชอบนะคะ58แต่ว่า แอดมินก็ไม่เขียนลงนะคะ มีนะในคลิปที่แอดมินพูดนะคะ แต่ก็ไม่ได้เขียนก็ไม่เป็นไรนะคะ สรุปก็คือหลุดนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะแอดมินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 25 เดือน 5 ปี 64 นะคะ แนวทาง ฮานอย สูตร วัดใจ เข้ามาแล้วนะคะ7งวดซ้อนนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินบวกลบคูณหารได้นะคะ จะมี เป็นเด่น2นะคะ เด่น2แล้วก็เด่น7นะคะ พี่น้องจ๋า เด่นวิ่งนะคะ เรามาเจาะ2กันนะคะ ก็จะมี20 21 23 26 27แล้วก็29นะคะ เรามาเจาะ7กันนะคะจะมี70 71 72 73 75 79นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น79 29 26แล้วก็75นะคะ71แล้วก็21นะคะ แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่น2นะคะพี่น้องจ๋า เด่น2ก็จะมี20 21 23 26 27 29นะคะตัวที่ชอบก็จะมี21 26 29นะคะ ส่วนเด่น7นะคะจะมี70 71 72 73 75 79นะคะตัวที่ชอบก็จะมี71 75 79นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะพี่น้องจ๋า5 4 8 3นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ